ตัว Beriot Edge เนี่ยจะมา Beriot Edge เหมือน PowerPoint
อืม
เราให้หน้า dashboard เปล่า
โอเค
ๆแล้วคุณก็ไปเลือก tool ที่มีอยู่เอามาใส่เอง
ผมเข้าใจว่าเหมือน drag and drop ป่ะครับ
drag and drop ครับใช่ครับ
ใน
ใช่เมื่อ
อืม
drag and drop คุณก็เลือกเองอยากได้อะไรใส่ตรงไหนคำว่าคุณหมายถึงว่าจะเป็น SI ก็ได้ จะเป็น end user ก็ได้ เพราะผมบอกนะเรามีแอดมินหนึ่งกับ user อีกสี่
อืม
ใครที่มีแอดมินสามารถที่จะจัดการได้เอง อ่ะตอนนี้ข้อดีของสมมุติ SI เป็นผู้ขาย
ครับ
SI ก็ออกแบบ dashboard ให้กับลูกค้า
โอเค
แล้วเมื่อออกแบบเสร็จแล้ว พอไปถึงลูกค้า3วันดี4วันไข้ไม่ชอบ drag and drop เองครับ
โอเค
ลากเปลี่ยนเลย
อ่าอ่าโอเค
อันนี้เล็กไปใหญ่ไป แล้ววันหลังอยากมี alert ไปทำเอง
โอเคโอเค
เราก็ให้ยักษ์ชินี่ไปอยู่ใน operation ซึ่งไม่เคยมีใครให้
โอเคโอเคผมเห็นหน้าจออันหนึงของจานที่โชว์เมื่อกี้สวยงามเลยออกแบบเป็นรูปเป็น plant อย่างเงี้ยป่ะครับที่มันสามารถแบบโชว์แบบสวยงามได้ อย่างนั้น
ผมเคยออกแบบหน้าตาระบบmodeling silo สีสัน สวยงามสีเขียวมีรูป
อ่ะ
ข้าวโพด ลูกค้าบ่นผมกลับมาว่า
อ่ะครับ
ขอให้มัน
ไหม
plain ๆได้ไหมมันสวยไป โรงงานไม่ชอบ เพราะพวกเขาเป็น engineer หมดเลย ตัวใหญ่
โอเค
ๆ อะไรอย่างเงี้ย ไว้หนวดไว้เคราหน้าตาแบบนี้เขาไม่เอา
โอเคโอเค
ผมเลยเลิกออกแบบเลย ลูกค้าออกแบบมา
อ่าโอเคโอเคโอเค
เอารูปมา แล้วเราแปะให้
เอา
อยากสวยงามยังไงอยู่ที่ลูกค้าเลย
เหมือนออฟฟิศผมเลยออฟฟิศผมบางคนนี่แบบชอบมากแบบกราฟสีสันสวยงามอีกบางคนบอกไม่เอาขอเป็นตารางทำงานต่อได้อ่าแล้วแต่คนชอบจริง
ครับ ซึ่งเรามีใน Edge หนึ่งตัวเราให้ dashboard ที่เป็นธีมเนี่ยเราให้ dashboard ทั้งหมด 20 dashboard นั่นหมายถึงว่าเราใช้ไปแล้ว 2-3 dashboard เรามีอีก 17 เผื่อไว้เมื่อไหร่อยากจะเติมเซ็นเซอร์ชุดไหนเราได้ Data แบบนี้แล้ว อยากจะได้ลง detail ไปอีกไปสร้างอีก dashboard หนึ่งทำเพิ่มไปได้
โอเค
แล้ว ทำเอง
โอเค
SI อาจจะไม่ได้อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะเขาเรียกไม่ได้เงินจากตรงนี้บ้าง แต่
อืม
มันเปิดโลกแล้วก็มันสามารถที่จะมีหรือจะเขียน ในระบบของผมเรามีเขาเรียกอะไร เรามี virtual tag ที่เหมาะกันคำนวณได้ เช่นเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเรื่องคำนวณของ
โอเค
carbon footprint
อ่าโอเคครับอืมอืม
มันสามารถคำนวณได้เลยว่าค่าใช้ไฟเท่านี้ใช้คาร์บอนไปเท่าไหร่ แล้วเอา Data ตัวนี้ใส่ในตาราง ผมมีลูกค้าอยู่ที่หนึ่งครับ
อืม
เขาบอกให้ทำตารางให้หน่อย
โอเค
แต่ด้านล่างตารางนั้นให้ใส่ด้วยว่าชื่อผู้ report ให้เขียนไว้ด้วยว่ามีขีดหนึ่งเส้นเขียนว่าชื่อผู้ report แล้วขอปริ้นแล้วก็เซ็นแล้วก็ส่งนาย
อ่าอ่าโอเคง่ายขึ้นอ่า
คือเมื่อก่อนเขาต้องเขียนมือแล้วส่งแล้วก็ปริ้นเขียนมือแล้วก็เซ็นแล้วก็ส่งไง
โอเค
พอมันมีระบบของเราปุ๊บเขาไม่ต้องทำระบบ feed ก็มาให้ แต่ใน
กระบวนการของออฟฟิศเนาะยังต้องการการ
ISO
document บางอย่างอืม
เขาต้องได้ hard copy แล้วทาง SI คุยกับผม อาจารย์ท่านนี้มันยากไหมอ่ะ
โอเคโอเค
ผมก็นั่งนึกตั้งนาน อ๋อ งั้นผมทำไอ้นี่ให้หนึ่งเส้น5 นาทีเสร็จจบส่ง ครับ
โอ้โอเคน่าสนใจจริง